เดี๋ยวค่อยมาเตะกับผู้ใหญ่เด้อ
อยากจะยิงเลย ให้แต่แบบเจ้าเห็นของที่พนันมาแล้วเนาะ
โอ้ย ป้อมไปใส่แฮงหลาย มันเจ็บ
บ่รอดหรอก
น่ะ ขนาด 4-3 เลยเนี่ย
ลงไปห้า ลงไป เร็ว นับด้วย นับ
ห้าแล้วผม
โอ้ย ใช่
เออ กูใหญ่เร็ว
ลูกแดงมา ลูกแดงมา
ลูกแดงอยู่พุ้นครับ อัด
อัด เอาลูกบอลแดงมา
อัด มาพี่ลูกแดง
บอลแดงมา ของกำลังลงโทษของอีคิว เรียกว่าแบน แบนของอีคิว
ตลอดชีวิต
ไห้แล้วเดียว อีคิวไห้ โอ้ย ยายฟอกเอ้ย ลูกเจ้าไห้แล้ว
คิวลืมเกลือคิว
มา มา เปลี่ยนลูกแล้ว
ลูกนี่แหละ เบาก็ลง
มึงมาจับดีๆ เปลี่ยนลูกแล้ว บ่แสบแล้ว
มึงจับจ้ะ
ซ้ายหัว จับเลย จับเลย ซ้ายหัว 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 หัวหลุดได้ไหม
มา มาเป็นกองหน้าอีคิว
มันไม่ได้คอยป้องไว้หรอ
ไห้แล้วผมเนี่ยไห้แล้ว เครียดแล้วมื้อน่ะผมไห้ ไปไหนวะ ไป โอ้ย ลูกนี่
ก็เจ้ามันอันมันความกักแล้วเจ้าเทียบเรานี่แหละ
ไป ควร เดี๋ยววะ
เอายางออกเลย
ไปเดี๋ยววะ
ยัง
ไปจับนะ
อย่ากวนระวังตรงนี้
อาเตะบ่
ให้ครับ
อาเตะบ่ ฮะ เตะบ่ เตะหยัง เตะลูกบอล
จับไปอย่างนี้สองคน
เตะบ่ เตะนี่ นี่เด้
เออเนี่ยหายเด้อ
เครียดแล้ว เครียดแล้ว
ของบ้านผมเนี่ย
อย่าง
แม่นบ่
มีสองคนเองนะ
แม่นบ่เนี่ย มาเป็นไฮชูอ่ะ
เดี๋ยวมีชูยังไง
เราอยากเลี้ยงลูกน้อง
นี่นะ บักอาร์ตนะครับ
สองตัวเข้ามาเลย
ถอดเสื้อเข้ามา
ซื้อสองตัวเลย
โอ้
ย่านบ่ ย่านสองคนนี่ โอ้ย
ผมปวดขาแล้ว ผมปวดขาแล้ว ผมโดด
โอ้ บักอาร์ตกับบักไผ่อะ มาแล้ว กูซื้อราคาแพง
เจ้าได้ของมึงปะ
กลับมา
กลับบ้านจ้ะ
เอาอย่างนี้ดิ
ไปเชียร์
900 ล้าน
ไอ้บอกผมได้
ฮะ
ม.6 คนนะ
ม.6 มึงว่าบ่มี ม.4
เฮ้ย ผมยังไม่เก็บวะ
มาไหน
โอ้ย
เออ โอ้ยใหญ่
โอ้ยใหญ่ ไม่อยากเก็บ ตรงนี้ไม่เก็บ
มันจะไอ้แกะ
เฮ้ย ยอด ยอด ลุย ได้ เร็ว ไป
ยึดเข่งอยู่เจ้า
ความกากยังคงเดิมมาความมา ความเทพที่หายไป
ความกากเหรอ เออ ไปไหน ผมยิง
1-0
เกม 5 แล่นอ้อมสนาม 10 รอบ สนามฟุตซอลเนี่ย ใจบ่ บ่ใจก็หนี
จะบอกเอาไป
มา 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 เร็ว เร็ว เร็ว
เจ้าตัวแรงเด้
ยิงเลย ไป เลี้ยงเข้าไปยิง เลี้ยงเข้าไป
กูบอกมึงเลี้ยง กูบอกมึงเลี้ยง
โอ้ ตกเลยอะ โอ้ย ยังว่าตีนกูบ่เจ้า
เออ จะอยากกินกูวะ
เอา
อย่าลืม อย่าลืม
เฮ้ยอะ เฮ้ยอะ
เดินยิง เอ้ย
คอร์เนอร์ คอร์เนอร์
กูว่าเรา กูว่ามึงย่านเราตีอัดคืน ยิงเลย
ไล่มา ไล่มา
เชิญยิง
โอ้
แดง แดง ใบแดง ใบแดง
ลากเขายิงเลย เอาหัว ยิงเลย เรียบร้อย หนึ่งเท่า
บอกกี้บอกว่าหลับตาซิลกี้นะ เดี๋ยวก็จะยิง ถ้าใครรู้พี่ บอกแล้วคำว่าอยากแสบอะ
ออกไปครับ อยาก บ่อยากแสบ
ยิงเลยครับ ปล่อยเลยครับ
เออ ท้าทายแล้ว คุณนะ
โอ้โห พังเลย
เนี่ย 2-1 มึง มึง
เอา
คนนี้แม็กเนาะ
เอาเลย เอาเลย
โอ้โห 3-1
พี่จะพี่
จับเลยวางจ้อ โอ้
นี่เดี๋ยวใส่ขาด
มา
โอ้ เด็ดทีมเกิน
ไอ้มึงเสียเลยจ้ะ
เอา จับเลย มึงอย่ามึงบอก
4-1
โอ้
ความผิดบางวันสักลูกเนี่ย
เอาเลย เอาเลย
โอ้ย บักนี่ก็โง่ครับ
เฮ้ย เอาเด็กด้วย เอาแล้ว
พี่ไม่มาเล่นแล้ว เล่นไปต้มมาแล้วเนี่ย
เอา เอาไป
ลูกก็ทิ้งอยู่หลายคนลูก
เฮ้ย มันหนักเลย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
บ่โดนขาละจัก
เดี๋ยว
โอ้ ปวดขา
ไม่ได้ด้วย ไปเลย ไปเลย
โอ้ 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 โอ้
ออมใจบอลขึ้น
ยิง โอ้ย ไป ไป ไป
โอ้
ขนาดมือประตูเขายังมีท่าเนี่ย 5-1 อ่ะ
นี่ไปป้อง
เขาเปิดครับ เปิดมุมครับ
เบื่อนะ เบื่อนะ
โอ้ ผมบังเขาไม่อยู่หรอก มือผมบังประตูไม่ได้
บังโอ้โห ไป
ครับ
เฮ้ย มา ใครมา อ่ะ มา มา
ไป
ไปอ่ะ
โอ้
เฮ้ย โอ้โห
โอ้โห ติดออกไปแล้ว ตีไปเลย เจ็บไหมวะ
ขึ้นมาเลย
เฮ้ย เออ โอ้ ของหลวงเงี้ยบ่เขา
ถือท่านลงไป เจ็บแผล ท่านจะเป็นก็
โอ้ย
10 รอบ 10 รอบเว้ย กติกาคือกติกาทุกคนเลย
แก้มือวะ แก้มือวะ เบียร์แก้มือวะ อ่านแล้ววะ
บัว มึงมาปากดีแน่จังเสีย มีคลิปครับ มีคลิปครับ อัดไว้อยู่ครับ
เอาทีนี้เอา 10 รอบ รอบอยู่ ให้แก้มือ ให้แก้มือ
ให้แก้มือ บักเติ้ล
เอาเนี่ย แก้มือ
เอาเลย เอาเลย เอาเลย
เออ มึงอย่า มึงอย่า เอาละ ผมเรียนแล้ว โอ้ มึงรักษากติกาได้
บ่คือบักออมได้จอดได้ที่โกงบักห่าเนี่ย
เฮ้ย อ่ะ เอาเขาได้ เอาได้ เอาออกแล้ว ออกแล้ว เร็ว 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 เร็ว
เจอกันครับผม
โอ้ เอ้ย มาแล้ว
มึงยังใจเขาอยู่
เร็ว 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 สองคนแล้วนะ เออ เดี๋ยว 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 เออ เอาเลย มา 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 เฮ้ย มา
1-0 โอ้ บักนี่ก็ยิงโง่โง่
เปิดมาเตือน
ไปขึ้นมายิงกลับตัว
โอ้โห
อันนี้จริงจังแน่เลย
ติดบักหวาน ติดบักหวาน
ติดบักหวาน
เบิ่งกล้อง เบิ่งวะ เบิ่งวะ
เนี่ย
เบิ่งวะ
ไม่ได้ว่าอย่างนี้ละ ไปดิ
เฮ้ย
เอา โอ้ เราเสียเนาะ ได้เสียเนาะ
ประตูเนาะ
เอา มึงก็มาดันเข้าไปเลยเนาะ
ไป ไป
ไปมา
ยิงแม่ ลูกจับเลย
ว้า ลูกจับ โอ้ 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 โดนข้างหัว โดนข้างหัว
มา มา
โอ้โห
มึงกดเลย เอานะ
ไอ้ไฟ
มีสิทธิ์กว่า มีสิทธิ์อ่ะ
มีเหรอ
นั่นตัว
ลูกไม่รอมีสิทธิ์ไหมครับ
มีบอลเลย
เดี๋ยวดูเดี๋ยว เฮ้ย เต้น ลงปักเต้น มาเอ้ย มาขอครับ ผมยางครับ
1-0
ผู้เด็กบริเวณ ผมเซฟเลยนะ เซฟไว้นะ
เคลียร์ เคลียร์ไปนะ เคลียร์ เคลียร์กระเป๋า
โอ้ย คิวไง
โอ้ย เจ็บ
โอ้ย
ขอสาม ขอ
โอ้ย
ขอสี่
บ่ถึก บ่ถึก บอลได้เปรียบ
แฮน แฮน แฮน
เอาแฮนก็ได้
โอ้ บอลได้เปรียบ
แฮน แฮน บอล แฮน แฮน เอา โอ้ย
อัดมันอีกสามลูก
แฮนหมดเว้ย
2-0 แล้ว โอ้ มีคนแล่น 20 รอบ มีคนแล่นแล้วรอบนึง แล่นแสดงแล่น 19 รอบ บักเติ้น 19 รอบ นอกนั้น 20
เอาอย่างมันก็บ้าแล้วเนี่ย แล้วก็โค้งมาเลย
มันยอมแพ้
เดี๋ยวแมน ผมขึ้นมาเติมนะ